สวัสดีค่ะ เปิดโผครม.อิ๊งค์หลังจับมือพรรคประชาธิปัตย์ใครได้นั่งเก้าอี้ไหนบ้าง วันที่ 30 สิงหาคม 67 รายงานข่าวแจ้งว่าหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ออกมายืนยันว่าโผครม.อิ๊งค์หนึ่งนิ่งแล้ว อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ และหลังจากตรวจสอบเสร็จแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าและรอโปรดเกล้าลงมา ก่อนนำเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณทั้งนี้คาดว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ สำหรับโผครม.อิ๊งค์หนึ่งมีดังนี้ พรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี ควบรมว.กลาโหม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี รมว.คมนาคม นายชูศักดิ์ สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายก ดูแลด้านกฎหมาย 4 นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชัย ชุณหวชิระ รมว.คลัง นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รมช.คลัง นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์ รมว.ต่างประเทศ นายประเสริฐ จันทรวงษ์ทอง รมว.ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายพิชัย นริธพันธ์ รมว.พาณิชย์ นายสรวงศ์เทียนทอง รมว.การท่องเที่ยวและกีฬา นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รมว.สาธารณสุข นางสาวสุดารัตน์ หวังศุภกิจโกศล รมว.วัฒนธรรม นางมณพร เจริญศรี รมช.คมนาคม นายสุรพงษ์ ปิยโชติ รมช.คมนาคม นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รมช.มหาดไทย พรรคภูมิใจไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายก รมว.มหาดไทย นายชาดา ไทยเศรษฐ์ รมช.มหาดไทย นายทรงศักดิ์ ทองศรี รมช.มหาดไทย นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รมว.แรงงาน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รมว.ศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ พันธเจริญวรกุล รมช.ศึกษาธิการ นางสุภมาศ อิสระภักดี รมว.การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายณพินทร์ ศรีสรรพางค์ รมช.พาณิชย์ กลุ่มรอ.ธรรมนัส พรหมเผ่า นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รมว.เกษตรและสหกรณ์ นายอิทธิ สิริลัทธิยากร รมช.เกษตร นายอัครา พรหมเผ่า รมช.เกษตร พรรครวมไทยสร้างชาติ นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกและรมว.พลังงาน นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รมว.อุตสาหกรรม พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รมช.กลาโหม นายสุชาติ ชมกลิ่น รมช.พาณิชย์ พรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธ ศิลปอาชา รมว.การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พรรคประชาชาติ พลตำรวจเอกทวี สอดส่อง รมว.ยุติธรรม พรรคประชาธิปัตย์ นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รมว.ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายเดชอิศม์ ขาวทอง รมช.สาธารณสุข ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ